นี่มาบุก
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามและก็เข้ามารับชม สบายดีตอนสายๆได้ทุกคนเลย เดี๋ยวนี้ก็ประมาณนั้น8 โมง 9 โมงนี่นะ ถึงวันที่เราคอยแล้วทุกคนวันนี้ก็ บ่ได้ขึ้นป่าตั้งแต่ ก่อนเกี่ยวข้าวละ หลายมื้อเลย ถือว่ามื้อนี้ก็ได้โอกาสดีแล้วทุกคนเลยโอกาสยามดีแล้ว ขึ้นป่าทุกคน ขึ้นมื้อนี้ก็อาจจะบ่ครบทีมงานไปเลยทุกคนเลยแต่ก็ ไปพร้อมทีมงานเฮาคือเก่า ไปมื้อนี้ก็มี4 คน มีพันบุญพร้อมแล้วก็สาวแอพร้อมทุกคน แล้วก็สาวพรพร้อมสาวพรก็มาเป็นทีมงานบ่ทอนคักเต็มโตแล้วทุกคนเลย <laughs> ไปบ่ทอนเปิดคลิปเลยก็อยู่นำคลิปนั้นเลยสาวพรนี่
เริ่มมันแดดจีนาน้ำเลยเนี่ย
<laughs> เพราะว่า <laughs> พอดีสาวพรเพิ่นกำลังตามหาครูอยู่ทุกคนช่วงนี้นะเพิ่นยังบ่ทันมีครูนะเพิ่นก็เลยต้องอาศัยเฮ้อบ่ทอนโปรโมทอัน ผู้บ่าวเฮ้อทุกคนเลย <laughs> มา ไปนอนจัก2 คืนทุกคนรอบนี้นะ จักสิมานไปเลยบ่ละ นี่สะพอนใจสบายดีไหม
สบายดี
โอ้สะพอนทุกคนเลย
ทางมันเยอะแยะเลยเนาะ
มาเป็นทีมงานบ้านหน้านำบ่ทอนเต็มโตแล้วบ่
มาเป็นทีมงานพันหน้าแล้วได้
<laughs> ย่าแล้วบ่ขึ้นไปหาเอ็นงานอยู่เวงนะ
เอ็ยังสิขึ้นอยู่ใด
ฮะ
ยังสิขึ้น
ยังขึ้นอยู่ติ
ขึ้นไปหาเงินก่อน
อะไร เออเอาเลยยังสิขึ้นไปเฮ็ดงานอยู่เวงอยู่ตัวทุกคนเลย
ขึ้นแล้วก็ลงมาได้
สะพอน อะไร
ขึ้นแล้วก็ลงมาเป็นทีมงานนี่แหละ
อันกะกาเพลอบ่เยอะสะพอนขึ้นก็ฮิปมาจีบเอาได้ทุกคนเลยจีบเอาแล้วก็เฮ้ยอยู่เฮ้ยสะพอนอยู่บ้านเนาะ <laughs> เออเจ้าสะพอนไปหาเงินแล้วได้
แต่คนต้องไปหาเงินเลยเนาะ
นี่วันนี้ได้ทราบปิดหลังเสียนี่
สวัสดีทุกคน มันทางยากเนาะ
โอ้
ทางกลางสลิกสลัด
<laughs> ไปกัน4 คนทุกคนเลยสาวแอร์นี่บ่ได้เมื่อเลยบ่มาโหนข้าวสะพานบุญนะ
มือเลย
เมื่อบ่
มือเลย
ได้แฟนมา
ได้แล้วบ่ทอนยังบ่ได้มาขอมาแต่งมาอยู่บ้านเพิ่นไม่ได้นะ
แม่แล้วแม่แล้วทุกคนเลยแม่แล้วแม่แล้ว
ทางเอบ่ได้เมื่อเลย
อะไรแม่บ่เดี๋ยวนะเออ
เอาบอกขายกันไหม
โอ้ พันบุญมาขับรถทุกคนเลย
สวัสดีทุกคน
เป็นโชเฟอร์พันบุญวันนี้นะ
ทางยากเนี่ยทุกคนเอ้ย
เอารถไถขึ้นทุกคนเลย อุปกรณ์นะกะ บ่มีอย่างไรวันนี้ทุกคนไปแบะเอาเบ็ดอยู่พุ่นละอันอยู่ บ้านลับแล
มีหม่องผมเลยเอาหม่องไป
มีมองผมบ่
เอาหม่องไปซื้อป่า
แน่ บ่ได้ขึ้นด่านเติงนะทุกคนบ่แม่นป้านนี้นะป่าผ้าเดียวบินผ้าเดียวดองแถวขี้หินเดี๋ยวไปจักทุกคนเลยเดี๋ยวบัตรทอนขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเจอบัตรทอนทุกคนเลย ปูปลาหน้าน้ำเสร็จบัตรทอนแน่นอน ไปเดี๋ยวไปติดตามมันเดี๋ยวทุกคนเลยขึ้นไปเมื่อแรกพ่อมันเดี๋ยวเลยบ่ละ มันเก้าเฮ้ย อันกายมากี้นี่ทุกคนเลย สะพอนเวนงูอยู่เป็ดอยู่กับโห งูเขียวกับแกบ่
ปอดพรก็โซแอร์จนตกใจเหมือนน้องสะพอนห้องดังโพด
อยู่ข้างนี่เมื่อกี้ทุกคนอยู่แปะกับข้างโหนี่
มันอยู่ใกล้ มันอยู่ใกล้แล้วมันปิ้นโหมาเคอๆเนาะมันเลยตกใจ
อย่างน้อยแต่มัน บ่ซกสะพอนทุกคนเลย ถ้าสะพอนโดนงูซกนี่จะเป็นอะไรไปเหรอ
จะไม่มีผัวแล้วนะ
<laughs> ไม่เป็นไรบ่าวไทยยังรอจีบอีกเพียบ
จะเป็นพิการแล้วเนาะ โอ้ งูเขียวเลยเนาะ
โซเฟอร์เขาเล้งร้อยเลยทุกคนเลย
เลข3ตลอดเลย
<laughs> ไปทางนี้หนีไปทางอัน บ้านไส้บนสิบทุกคนเลย
อยู่นั่งอยู่หั่นแหละ
โลกตุ้ยเลย
อ๋อ
ป้าสุดยอดเลยทาง
โลกกันนะเอาเถอะนะ มันต่ำกว่าไหมแต่นะเมื่อกี้นะ มันทะละ เวียดหอมตัวนี้ก็ เริ่มมันนั่นแหละทุกคนเลย แฟดแฟดแฟดกันเลย
ไม่อยากไม่อยาก เอ๊ะ
ออกมานี่นี่นุ่งเสื้อกันยาวสองโตทุกคน พอดีว่า สองมื้อสามมื้อมานี่นี่ อากาศเริ่มแปรปรวนทุกคนเลย เริ่มหนาว หนาวจิ้วจิ้วเลย เมื่อเช้านี่ก็ไปหาบแส่ตอนเช้ากันทุกคนมือนี่จะป้าต่อ หนาวจิ้วๆเลยทุกคนเลย ตื่นมาโทรเป็นแส่มาโทรมาบอกว่าไปฮับเขาได้เพิ่นขึ้นป่าทุกคนเลย ได้ละฮับแม่นโอ้แส่เพิ่นจะขึ้นป่ากับพันบุญนี่ทุกคนเลยเฮาก็เลยขึ้นนำเลยทีแรกว่าจะเป็นมื้ออื่นทุกคนเลย เฮานะว่ามื้ออื่นขึ้นนะ แต่กะพันบุญเพิ่นขี่รถไถขึ้น แต่เฮาก็เลยขึ้นนะพันบุญเลยนะ ตอนนี้ก็ใกล้สิคลอดแล้วทุกคนเลย ฮอดเคิงแล้วบัดนี้ไง เคิงสิฮอดบ้านลับแลเลย อึบปับตึบปับอยู่นี่ ฮอดอัน นั่นนะทุกคนเลย โหยแกบนะทุกคน นะ
อ๋ออันนี้
พรกินบ่น้ำนะพร น้ำนะ
เออน้ำเย็นเนาะบ่ต้องแช่ตู้เย็นเลย
เอา กินบ่ เยอะลงกินได้
ยังได้
ยังบ่
เข้าไปกินอยู่คุณแล้ว
ไปกินอยู่ด้านห้างมาแล้วนี่ทุกคนเลย
มันหนาวมันบ่เยอะน้ำ
แม่เลยหนาวๆหน่อยนี่
โอ้
เบิ่งกว่าทุกคนเอ้ยเบิ่งกว่า
เล่น
ทางคือคับคือคับเลยทุกคน ທາງກໍມີແຕ່ມັນເປັນຄລິກຂີ້ຄອກທຸກຄົນນະ ວິດອັນຂີ້ຕົມແລ້ວກໍໄດ້ ວິດຍາມຝົນເລີຍ ບັດຍາມຝົນກໍເປັນຂີ້ຕົມທຸກຄົນເລີຍ ມີຂີ້ຕົມແລ້ວກໍຂີ້ຝຸ່ນ <laughs> ມີແຕ່ຂີ້ກັບຂີ້ເນາະ.
กอดกัน
ແມ່ນຫວາ
เอาก็ได้คนกอดคือกันแหละ
ໂອ້ໂອ້
โอ้โอ้โอ้
ຮອດ ຫ້ວຍບອນແລ້ວທຸກຄົນເລີຍ ວິດຫ້ວຍຕົວນີ້ກໍຮອດບ້ານລັບແລໄດ້ບັດນີ້ໄດ້
บอด
ຫ້ວຍບອນຕົວນີ້ນະ
ระบอดโอ้การป่า
ສະພອນຂຶ້ນມາປ່າຈັກເທື່ອແລ້ວ
ยังอันนี้เป็นเธอแรกเลย
ເປັນເທື່ອແລກເລີຍບໍ່? ໂອ້ຜ່ານ
ผจญภัยเลยเนาะมาฮอดกับผจญภัยเลย
ທີມ ພາທີມງານມານີ້ ທຳທີມງານໃໝ່ທຸກຄົນເລີຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິມາຫຼືບໍ່ລະທີມງານໃໝ່ນີ້ເວີຍ.
หมานหมู่แน่นอนมื้อนี้
ໂອ້
หมานเลย
ມາເລີຍບໍ່? ຄັນມີມາໄດ້ເລີ
พันบุญแจ้งเกิดเดี๋ยวมื้อนี้ต้องหมานสะพอนมาแล้วต้องหมานค่ะ
ເອົາ ເອົາເລີຍ ໂດດໄດ້ທຸກຄົນ ເອົາເລີຍ
โอ้ย
ເອົາເລີຍ ໂຍໂຍ ໂຍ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  ລົງໄດ້ ລົງໄດ້ ລົງໄດ້ເຮີ້ຍ
โอ้ โอ้ลงมาลงมา
ລົງກ່ອນ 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 ພີ່ນ້ອງລົງກ່ອນ ຖອຍຫຼັງກ່ອນ ບອນເພິ່ນໄປ ปั๊มສະພອນ ปั๊ม ອຶບ ອຶບ ໄປຍັງເລີຍ.
เอาคนลงผัดได้
ໂອ້ ເປັນຍ້ອນສະພອນລົງລີໄດ້
ไปคนลงแล้วผัดได้
ຍານແມນແຫຼະ
โอ้ บ่มีแนวผ้ากับผ้าเนาะ
ບໍ່ແມ່ນສະພອນນ້ຳໜັກຫຼາຍບໍ່ ບໍ່ຈັກ
โอ้น้ำหนักน้อยเดียวหนึ่งได้
50 ປາຍໂລບໍ່? <laughs>
ไป มาครับพี่น้อง
ຟັງໄດ້ ຟັງໄດ້
มา
ໄປ ໄປນັ້ນນີ້ກໍຮອດແລ້ວທຸກຄົນເລີຍ ຮອດທາງເຂົ້າບ້ານລັບແລແລ້ວເດີນີ້ເດີ ທາງເຂົ້າບ້ານລັບແລກໍນ້ຳແຫ້ງແລ້ວ ມາກັ້ນປາກໍໜ້າຈະໄດ້ແຖວນີ້ນະ
เอามา
ພຸດກໍ ມາເຜີຍ ມາເດີນ້ຳ
โอ้เขาเป๊ะมาก
ສະແອສະພອນເຄີຍກິນແລ້ວບໍ່ ມາເດີນ້ຳສະພອນ?
จิเลอร์บ่ค่อยกินได้
ບໍ່ເຄີຍກິນບໍ່?
จิเลอร์
ຢູ່ເທິງພຸ້ນດົກປະນະທາແຊນີ້ ແຊເຄີຍກິນ
ไปนี่สิไปซี่บังเนาะสอแอ
ແນ
สอ่แอสิไปก้นขึ้นบ่ บอกคนขึ้นนี่ของต่ำๆนะนี่
เอาบอก
มันอยู่น้ำบ่
<laughs> ບໍ່ຂຶ້ນໄດ້ເຮີ້ຍ ກໍກຳຕັ້ມໜຶ່ງໄດ້ສະພອນເອີຍ.
คิดว่ามันเป็นต้นไม้สูงๆ
ຮອດບ້ານລັບແລແລ້ວທຸກຄົນ ເຮົາແວະເອົາເວັດພ້ອມນະ ເອົາເວັດແລ້ວກໍໜ້ານະ ໜ້າຢູ່ພຸ້ນ ດຽວເຮົາໄປຫາເບິ່ງກ່ອນ ຈັກເຂົາເອົາຫຼືບໍ່ ຈັກເຂົາຈັບໄປນຳ.
เอามานะมา
ເອົາ ມາເພີ ໝາກເດືອວະ ອຶບ ເອົາເວັດເດີ ເອົາເດີ ຫາເບິ່ງ ດຽວໄປຫາເບິ່ງເຄື່ອງກ່ອນທຸກຄົນເດີ ມີອັນໜ້າເຮົານະ ເຮົາປະໜ້າເຊີງໄວ້ນີ້ທຸກຄົນເດີ. ຫາເບິ່ງໜ້າກ່ອນ ເຮົາໜ້າມາປະຢູ່ນີ້ ຕັ້ງແຕ່ເຂົາລັກແລ້ວຈັກທຸກຄົນເລີຍ. ໂອ້ຍ ຍັງທຸກຄົນ ຍັງນະ ໜ້າເຮົານະ ໂອ້ໂຫ ຂອງແທ້ອີກແລ້ວ ນີ້ ດູໜ້າເຮົາທຸກຄົນເລີຍ ໜ້າເຮົາຍິງປາມານທຸກຄົນເລີຍ.
ว่าจะขึ้นไปนอนอยู่บ้านนั้นที่พักเก่าทุกคนบ้านบ่มอนเพิ่นนั่นพักพอละบ้านหมานพอแล้วเปล่าได้จีหมูพอสองตัวแล้วประมาณกันดิฮะ <laughs> มันนึกว่าฮะมันนึกว่าเลยมาก
อ๋อเนี่ยเขาจะซื้อ
ผมมีคลิปดีๆให้ทุกคนเบิ่งแล้วลองกับบอกค่ะ
งูงูเฮ็ดน่าน่าน่าเลยเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลยงูงูงู
โอ้ย
เหยียบละรถพันบุญเหยียบงูทุกคนเลยพันบุญเขาชาวแอร์บ่เอาทุกคนแต่เขาเอาทุกคนเลยรถเหยียบงูทุกคนเลยนะงูนะทุกคนคืองูกระต่ายเลยนะโหจนบี้หมดเราสิเอาทุกคนเลยอ๋อตัวตายแล้วได้ทุกคนเลยนี่จนบี้มาเลยโหกันดินะห่างกันจริงอยู่โอ้แซ่บแล้วทุกคนเลยใครชอบที่พักบมอนเลยเอายางไปดีกว่านะงูนะทุกคนเลยงูมันพี่เหลือก็จะคืองูนะนี่งูกันเต่างูเพื่อนทุกคนเลยไปเดี๋ยวเบิ่งเนาะโอ้ตัวโหจนหมุนมาแล้วรถพัดบุญเย็บอาหารดีแล้วทุกคนเลยข้าวแอกับสะพอนเนี่ยมีกินงูทุกคน <laughs> ที่แรกนะเขาเอาเบอร์ลงเอาอย่ะแต่ทอดที่ลงเบิ่งนะคิดว่างูมันโหโป๊ะทุกคนแต่ไม่แมนนี่งูไปเลยงูมันนี่คืองูนะงูกันเต่าบ้านที่เขาเอิ้นนะเดี๋ยวสิไปต้มกี่ก็อันมื้อเช้านี่ก็ตอนมากอะเห็นสองตัวผู้งูทุกคนเลยแต่มันเป็นงูนะงูเขียวงูนะทุกคนเราไม่เคยกินงูตัวนั้นนะงูเขียวสองตัวมันหนาวมันเริ่มมาฝิงแดดอันนี้ก็น่าจะเอามาฝิงแดดทุกคนเลยรถพัดบุญเย็บโหจะบี้หมดเปรียบต้มกินง่ายเลยแบบแซ่บแล้วนี่โอ้ยพัดบุญน่าจะกินนะบ่พัดบุญทุกคนเลยเขาใส่แอกับสะพอนแล้วบอกกินนะบอกกินงูนี่ทุกคนเลยพอรถไถขึ้นมาแล้วนี่โอ้ก็สแอกับสะพอนนี่รถเย็บงูก็เบอร์บ่เฮา
บ่เห็นเลยนะบ่ทอนตาดีขนาด
<laughs> รถเย็บงูก็บ่เฮอบ่ทอดลงเอาทุกคนเลยมีกินงูบ่ทั้งคนนี่นะ
บ่ได้
บ่กินนี้
บ่กินแล้วก็บ่เอา
<laughs> สะพอนได้ซะ
ยานสะพอนยานงูเด้อ
สะพอนยานทุกคนเลย
บ่ต้องเอางูบ่ต้องเอางูมาคืน
บ่ท อนโถงูเมื่อกี้นี่ทุกคนห้องกีกเลย ງູລອຍຂ້າມທາງທຸກຄົນເດີ ບໍ່ເຍີະບໍ່ທອດລົງເອົາອີກ.
ມາເອົາອີກ ຢູ່ໄກບໍ່?
ຢ້ານທຸກຄົນເດີ. ເອົາມາລົງໝົດກໍໄດ້ບໍ່?
ເອົາອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນ
ບໍ່ ຢູ່ລຸ່ມ
ລົງພູ ເອົາລົງໄປປານີ້ກໍໄດ້.
ໜ້ອຍຖືໄດ້ຢູ່ເນາະ ໝົດບໍ່?
ຂອງອອກເຮົາບໍ່ ຕົວນີ້ນະ ປະ ຂອງອອກເຮົາໜັກກວ່ານະເຮີ້ຍ. ໄປທຸກຄົນເດີ ພໍໄດ້ອັນຕົ້ມແລ້ວເຮົາກໍ ໂອ້ຍ ເອົາເຄື່ອງຂອງກ່ອນທຸກຄົນເດີ. ໂອ້ ເຄື່ອງກັນເຕັມພຽບເລີຍເຮົາກໍດິ. ບ່າວມອນເພິ່ນລົງມາພັກຢູ່ນີ້ທຸກຄົນເອີຍ. ຈັກເພິ່ນຊິກັບມານີ້ບໍ່ຈັກບ່າວມອນນະ. ເຫັນມອນບໍ່ເຮີ້ຍ? ເອີ ນອນອີກຈັກຄືນໜຶ່ງເນາະ. ໂອ້ ຮະ ສຽງເພິ່ນ ຄົນບໍ່? ຫຶ ແມ່ນມອນຕິ? ສຽງຫຶມບໍ່? ເອີ ມອນນະ ແບບສຳຮອງຢູ່ນີ້ນີ້. ແມ່ນມອນນະ. ມາຮອດແລ້ວກະເກັບເຄື່ອງເກັບຂອງທຸກຄົນເອີຍ. ມາ ດຽວເຮົາຊິນັ້ນທຸກຄົນ ເຮົາຊິເອົາຜັກມາປູກທຸກຄົນນະ ຜັກໂບ້ນະ. ສາວແອເພິ່ນນັ້ນເອົາມາກິນແລ້ວ ເຮົາຊິເອົາປູກຊະນີ້ທຸກຄົນນະ. ພໍດີອັນຜັກອັນບ່າວເທ່ປູກກະຕິດແລ້ວນະ ງາມແລ້ວນະ. ບ່າວເທ່ປູກຢູ່ນີ້ທຸກຄົນ. ເຮົາຊິປູກຜັກໂບ້ຕື່ມບາດນີ້ນະ. ຜັກເທີມໜ້າຈະບໍ່ໄດ້ປູກ ຜັກເທີມມັນບໍ່ມີອັນປູກທຸກຄົນນະ. ເອົ້າ ປຸດໆ ເລີຍຕົວນັ້ນກໍນີ້. ໄປ ດຽວຊິປູກກ່ອນ ຈຸກໆ ໃສ່ທຸກຄົນເລີຍ. ເຮົາຊິໝັກຂີ້ດິນກ່ອນທຸກຄົນເລີຍ. ເອົາດິນນັ້ນ ອັນນີ້ເຊີນະ ນີ້ ດິນຂີ້ເຖົາ ດິນມັນນີ້ ເຮົາຊິປູກໃສ່ດິນຂີ້ເຖົາທຸກຄົນເລີຍ. ເອົາຂີ້ເຖົາ ເອົາຂີ້ໄຟທີ່ເຮົາຈູດມາແລ້ວ ປະສົມກັບຕົວນີ້ ເພື່ອມັນເຢັນ. ແລະຜັກທີ່ເຮົາຊິປູກນີ້ທຸກຄົນ ມີອັນນີ້ພ້ອມນີ້ ໂຫສີໄຄ ແລ້ວກະຜັກໂບ້ນີ້ ຜັກຫອມກະຈິກໃສ່ນຳ ນີ້ຜັກຫອມນະ ເຮົາຊິປູກໃສ່ນີ້ທຸກຄົນເລີຍ. ປູກໄວ້ ອັນນີ້ນະຄັບ ປູກແລ້ວນະທຸກຄົນ. ບົວທຸກຄົນເອີຍ ປູກໄວ້ນີ້ ປັບ ອັນ ເພາະວ່າແລ້ວເຂົ້ານີ້ເຮົາຊິເລີ່ມເອົາມາດຸທຸກຄົນ. ພໍດີ ອັນນີ້ຕິດທຸກຄົນເດ້. ປູກໄວ້ກິນນະ. ຜັກໂບ້ກໍເປັນຜັກໂບ້ ໜ້າຈະເປັນຜັກໂບ້ໂຫນ້ອຍ ຫຼືວ່າຜັກໂບ້ທຳມະດາທຸກຄົນ ຕົວນີ້ນະ. ບໍ່ແມ່ນຜັກໂບ້ແບ້ງເດ້. ຄັນຜັກໂບ້ແບ້ງມັນຊິແຕກກໍຫຼາຍ. ນີ້ ມານີ້ ໂອ້ ຍັງຫຼາຍຢູ່ເດ້ທຸກຄົນນີ້. ປູກທີ່ໆ ໃດໆ ກະມີແຕ່ແຕກກໍທຸກຄົນ.
มวยแต่ว่าจะซื้อไปซื้อเลยเนาะ
นี่ทุกคน ผักเข้ากับปูเรียบร้อยแล้วผักหอมเข้ากับปูแบบนี้ทุกคน ปูเป็นเว้นเว้นนี่มาแล้วมากระติดทุกคนเลย นะผักอันนี้ก็ยอดตะไคร้ทุกคนเลย ปูเห็บหอยอะไรบ้านี้ อ่ะสำหรับผู้เริ่มมากก็ได้เนื้อได้ผู้เลยแซ่บกันอย่าลืมเบาะด้วยทุกคนเลยอย่าลืมเบาะด้วยทุกคนเด้อ <laughs>
แล้ว
อย่าเด็ดลายได้บ่ทุกคนเพื่อประหยัดได้บ่นี่เบาะบะม่อนเด้อทุกคนเด้อ <laughs> อย่าบะม่อนเด็ดเมิดบ้านเดียวทุกคนเลย <laughs> มา
บอกให้ FC ไปบอกบะม่อนว่าเด็ดน้อยหนึ่ง
เอาสิเฮ็ดอยู่ให้กินก็ แซ่เฮ็ดกินอย่างน้อแซ่นี่เว้ย
ตำมักทั่ว
ตำมักโทเนาะ
นั่นแล้ว
51โคน
เอ๊ะตัวเองนี่เอามา
เห็นคนเอ็ดโคงูก่อนนะเอางูมานะถ้าเอ็ดต้มเอาบ่ งูนี่คนเลยงูก่อนบัดนี้ โอ้ย
โอ้ อ๋อ
คันภาษาพื้นบ้านเขาเอิ้นแบบว่า <laughs> คัดข้อคัดหยังอะนะ <laughs> คัดขาก็บ่แม่น
ถูกคัดเนาะ เพื่อเขาแซ่จี้เพิ่นมีจี้ทุกคนเลยเพิ่นว่าเพิ่นมีเยอะตัวนี้นี่
เบิ่งข้อยเฮ็ดแล้วข้อยบ่ไปกินน้ำ
เพิ่นย่าน
มีเยอะแล้วกันมีเยอะ
นี่บ่
มีเยอะก็มีเฮ็ดได้เพิ่นว่าได้
ข้อยเฮ็ดแล้วข้อยบ่ให้เพิ่นกินน้ำ
<laughs> เพิ่นมีกินน้ำอยู่แล้วตัวนี้เพิ่นว่าได้สแอทุกคนเลยครับสามพร
ข้อยก็สิจื้อเพิ่นไว้ว้าย
ยืดหรอเราไปกินเจ้าดอก
ข้อยบ่ให้เจ้าจื้อดอกข้อยสิจื้อเจ้า
ตัวเลยคอยอิ่มคอยบ่เฮ็ดบ่ ตัวเลยคอยอิ่มนะคอยบ่อยาก
เอาวะมาซะแล้ว
ต้มส้มกินเอาสุดยอด
ทางแอร์เพิ่นท่าหาหมูจีพู้นทางแอร์
ปลาเถอะ
คาจี้หมูได้
ปวดหมูโหมันแล้วบัดนี้เนาะ
ต่ำ
จะน้อยพันบุญลงไปเอาหมู
ต่ำตอนเลย อันนั้นตำหมูก็ได้
โอ้ขึ้นเงาะเด้
เออได้ต่างๆมา
ขึ้นเงาะขาเด้ ขึ้นเงาะสิยาก
ว่าเป็นเอาที่เยอะนี่ไม่ใช่ มันต้อง มีจับมาไว้เดี๋ยวก็มัน ทำแน่นะเพื่อว่าคนไม่เคยเห็นอีสาน
เฮาสิเอ็ดปิ้งเอาทุกคนเลยเฮาบ่ได้เอ็ดแล้วซ้ำ
อันนั้นบอก
บ่ได้ต้มซ้ำ
ไอ้เคยตะเทศนะ เอาไว้เพิ่นน้ำนี่เฮ้ย
มันไม่ใส่
ไปล้างอยู่รุมก็ได้ไปต้มกาแฟ
เอาเลย มันจำปี งานโอเค
ได้กี่ฝุ่นเป็นเอามาละ
กินมื้อแรงกับมื้อแล้วผักน้อยปูน
บอกเลยหรือว่าน้ำกินไม่ได้ก็เบิด แข่งจนออกดอกวะน่ะ ลูกไปอาบน้ำมักมือเดี่ยวเข่าซอกมือเอ้ย
โอ้
โอ้เฮ้ พอตัวยังไปรถเว้ย
ไปเอาเพิ่มใหม่แล้วแล้วบ่
เอาไม้จะเฮิงยันมันติ่งกับเขายันเข้ามาไม้ลำหลังไง
ตัดไปทอดก่อนทุกคนเลย
ไม้ก็ย้ายไปทางก่อนเพื่อนนั่นแหละก่อน เอาดีปลาสงวนเด้อ
อุ้ยที่เหลือมันอะไรเนาะ
อันนี้นะ
ตาบตาบ บ่ได้เอาคลิปวันนี้นะบ่ทอนได้ไหมบ่ทอนสิ
โอ้ยก็มาตกมาเลยนะพี่เอาน้ำมาได้ล้างเด้ บ่ทิมนะเหรอ
เอาใส่ถ้วยใส่ถ้วย
ทีมได้ป่ะ
ทีมได้เอ้ย มึงก็ใส่มันตันมาเลย
เอ้าคอยฟันนี่ตี้เห็นมาผ่าเขาฟันเอาฟันเอา
<laughs>
บ่ทอนเด็ดแล้
เขาทำไรทั้งเจ๊กบ่
เออเขาทะเลฟันเฮ
โอ้เย็นในน้ำนี่
อ๋อหางมันทิ้ง
เด็ดแล้บ่ทอน มันมวนฟันผ่าเขาปลุกเอาปลุกเอา
ตัวเลย
มันห้ามลงเลย
ต้มก่อนต้มน้ำ
เที่ยงตามใจเลย
โอ้ยังอยู่กูยังโอ้
นี่แบบนี้เลยนะ ต้มเพื่อน้ำเดือดก่อนทุกคนเลย
เฮ้ยแม่เช้าสิไปห้วยทำบาง
ฟู
ไปเฮ็ดป้าห้วยทำบางอี30
เบามอน
ห้ามลงไปหู
เบามอนมาเลย
ห้ามมันลงดง
บอนมันอยู่ห้วยทำบาง
นะเบามอนมาไปเลย
สบายดีสบายดีมีมานเพลเลยล้อมาเคอกินได้สองมื้อเลย
ปาดสุพ่อแต่เห็นน้องมักคือทุกคนเห็นเบามอนนะกะโลกะโลอยู่
มีมานมามือ เป็นบ้าน้ำหมูนะดอนหาหมูมืดมือมืดเว้นหมูบ้ามันชื่อนี่ขึ้นดอนหาผู้
ก็มาพอดีร้านหมูยะได้ก็มันเป็นอันนี้เนี่ยบ่ได้ผู้แต่ทางใต้ทั้งนะมันคืบครับทำพอได้สน
ดอนหาเธอเทิงก็ห้อยมิตรห้อยเก้าห้อยศอกเสมือหลัง หากมาพบห้อยไหม้มื้อเสาร์นี้นี่แล้วเห็นกระโตมันแวบนึงไปทันยิ่ง
บ่ได้พอซ้ำ
พอแล้วพอหมูแล้วเห็นแล้วมีได้ยิ่งมันบางกกไม้คำแม่มีบางกกไม้นะควักตูม
พอ บ่ได้เพ
เรียบร้อย
เลยแหละ
โอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วประมาณนี้
มันได้กินข้าวเช้าติมอน
มาเดี๋ยวเสื้อก็ทุกคนเลยฟดเลย
เมื่อวานนี้นะจน3
นี่
โมงยังได้กินข้าว
พอดีกินทุกคนเลย
ไปนี่ต้องมาแล้วบอกขึ้นไป
ทีแรกว่าสิปิ้งนะทีแรกนะ
ไปตลอด
แล้วมันยามันสาทุกคน
มาเข้าไว้นะไปเมื่อเช้านี่กัน
ตัวนึงจะสมอย
นึงสวดงานนั่นเลย
โอ
จะเลย้ว่าจะพากันซื้อหมวยไม่ได้ซื้อเลย
อ๋อปีโมยเก้าตัวเฮิรนเฮ้ย
จะเฝ้าคนแม่มันเข้า
ตัวนั้นตัวอยู่ทีมเลยนะ
รอบหน้าก็จะเอามา
เออเขาว่ามาปลาไอพี่แล้วสบายเฮ้ย โมยตัวนั้นตัวหักปลานี่นะ
เปล่าโคตรแม่มันข้าว
เดือยมันเหลืออยู่
มาเสื้อถ้วยขยะนี้เสื้อถุงแล้ว
อยู่ในถุงนี่เด้อโคมนี่เด้อหัวหนึ่งเด้อ
เอออาสองโหปะ โอเคอยู่
เออ
ปั่นตุ้ม
สาวแอร์เพิ่นต่ำมักทั่วทุกคนเลย
บ่ถึงก็ให้มันแน่น
เชื่อไหม
ตามมาโทษมีไปได้
มีประเดะเนาะ
มัดผ้าบาด
แต่ก็แซ่บ
แต่แซ่บปะ
ในนึงนะบ่บาดในนึงบาดตัวนี้
โอ้
มือสองมือไปยากเพิ่ม
สุดยอด
สุดยอด
ไก่บ่ทัน
แค่ได้มีผักชีแงะผักชีแงอยู่ มาให้ครับปรุงก่อน
เริ่มจนรับเดี๋ยวส่งยากนะ
ต้มงูพอสุกแล้วทุกคนเลย
หากันเฮ็ดบ่วงไงนะ ถึงหอกระต่าย หากระต่ายบ่อยู่เด้อนี่
หลุดเลยเนอะ หลุดจะสิได้จ้อยแล้วนะ
บรูดของแซ่บ ของแซ่บมันไม่รูดดอก
เอาใจคืออยู่ในเต้
รูดเท่ากับบ่เยอะไปเลยเดี๋ยววะ
เมานี่นั่น
ข้าวจะเบี้ยไปเลย
จ้ะ เป็นตาแซ่บแท้วะ มาเบิ่ง หานะ พุ่นน่ะ
วันนี้สิเอาบ่ตัดครึ่งมันสิเอาเบิด เดี๋ยวเบิดปล่อย เอาเบิดในเลย
อืมว่ะ
หนูยังเว้า
เนอะ
ข้าวกับข้าวเนาะ
เก้าข่าวมัน
ดูเฮากินเบิดเฮ็ด
มาทุกคนกินข้าวกินน้ำนั่นเดียวบานนี้ หนายเรียบร้อยแล้ว นี่อาหารการกินเฮาก็มีตำมะโถแล้วก็ต้มหมูทุกคนแล้วก็ อันนี้นี่ฟ้านจีนฟ้านของพันบุญเพิ่นไปเอาน้ำเบาหวานแม่นบ่ ฟีนหอมเอาฟ้านหอมเพิ่นนะ
ฟิน
ฟันหอม
ฟีนเนาะ
ฟิน
ฟีนหอมนายสวย
มาเลยทุกคนกินข้าวน้ำกันได้อ
แซ่บๆบ่
เป็นชิ้นฟัน
โอ้ขับใหญ่ลุยเขาเรียบร้อย
ไงปะ ตามมาโทษ
นายสะพอนมาป้าครั้งแรกกินข้าวแซ่บอยู่บ่
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ เด้อกินข้าวจนสิเบิดตีบแหละ
โธ่ทำข้าวสมาตูมอยู่มาสะพอนนะ
กินข้าวจนสิเบิดตีบแล้วข้าวกินข้าวแซ่บโพด
กินข้าวคือคำใหญ่แท้เสีย
เป็นผู้สาวกินข้าวคำใหญ่แท้
เอาจนยัดครับปลูแล้ว
มาโทษเด้อ
ยามบ่ทัน
เริ่มมันอิ่มแล้วยัดไปได้เนาะ
FC เม้นมากมื้อเช้า
ลองบ่งู
สาวพรลูกไข่
ลองคือเลิศดู ลองคือเลิศ
บ่ได้ยาน
มาเกิดนะมาเกิดขึ้นวะ
มัน
ขึ้นนะ
เกลือคืน
ขึ้นเนี่ย
แม่นบ่บ้าหม่อนเฮ็ดไปแล้ว
มึงได้ขวดบ่เกลือคืน จี้
ฟาดบ่นะ
แม่น
เอาไปจี้
นั่งบ่
จี้มันแห้งๆมันใหม่ๆ
ขนมันออกหมดเลย
ตกเก่ง
สิไปกินมากอิ่มเลยบัด
เอาบ่นอกกาแฟต้มไหมล่ะ
เนาะ แปลกได้กินไปกินมาแล้วอิ่ม
แปลกกันบ่
พันบุญอิ่มเลยทุกคนเลย
ปิดปรากฏตามธรรมชาติเนาะ
กินแล้วมันอิ่ม
มากินกาแฟเอาเนาะ
เช้าเองพระแสบเข่าเนาะ ผู้ถ่ายกินฟันไม่แรงบ่
กินกับบะทันเนาะ
หยุดได้ จักซึ่งเราบ่ซึ่งตำทู่เบิดแล้ว
หมดเอาไว้เนาะ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ จักสิไปทางเลิกบานนี้
ไม่มีบริการแบบนี้มันโทรบ่ได้แบบนี้นะ
สะพอนกับสะแอสีฟ้าสิตูบนี่บ่
เอาไปหาเห็ดแล้ววะ
ไปหาเฮ็ดบ่
ปิดเครื่องอีกแล้ว
แม่นสัญญาณ
สัญญาณมันได้สัญญาณ
บ่แม่นทอดซิมเอาบ่
บ่ได้
ได้พันบุญ ไปได้
สิลงไปเอาหมูก่อน
เราไปเอาหมูบ่
กินข้าวแล้วทุกคนเลย
เอาเลย บ่เฮ็ดทีมงานลงน้ำเดียวบ่ซะ <laughs> กี่งอโอนได้เฮ้ย
เอาไก่เด้อ
ไปยามกับรักก่อนทุกคนเลย
ไปหาอันนั้นเอาเนาะหาเห็ดอ่ะ
หามื้อแล้วทุกคนบ่ได้ยามนะไปยามมันก่อนมาเนี่ย
โห อย่าเฮอเป็นแนวอันเบ้ามานได้เฮ้ย5
มันบ่จัก
มื้อแล้ว
<laughs> ไปแบบแขวยิงกึกซ่าก็บ่ได้เรื่องแล้วเนาะ
เด้อ แคมยิงกักซากอีเนาะ มันซะบ่มอนได้ไปทางเด้อบ่มอนนะ
ฮะ
ขึ้นไปหาหลอนหาหมูคือเก่าบ่
หรือ ลงเตอร์ได้ป่านนี้ลงเตอร์ดิกดิกได้ป่าวอน
เดี๋ยวว่าขึ้นไปหาสัญญาณกันหอดสมุ
<laughs>
มันไม่นะ
โทรรายงานก็ได้คันไปดิเมื่อ
เฮาก็น่าจะได้พากันเขาเสาแอบไปหา
โอ้เมื่อยำเลิกกัน
หน่อไม้ทุกคนเลย
เมื่อยากคือตัวคนนี้หูติดอยู่ตัว
หาหน่อไม้แล้วก็ลองหาเห็ดนะมีที่เห็ดนะเฮ้ย
แล้วเลยแล้ว
หาเห็ดนะ
เดี๋ยวคนอื่นก็จะหาไป
มัน เย็ดเลยไอ้ความมันหาย
อื่นก็มีแต่หา
เอากลับมาหาเอ็ดหากินเฮานี่แล้วหน่อไม้กันเนาะ
มึงจะไปหาอีก
มอน เฮ้ยเห็ดเราตัวเห็นจะบอกเฮ้ยต้องไปหาล่อตามนี้นะ
บ่เห็น
หานบ่มีเห็ดนะ
มีแต่กระด้างเลย
เดี๋ยวจะไปหาหน่อไม้ทุกคนเลยน่าจะมื้อแรกก็ได้ไปหาก้านปูก้านป่าแล้วเฮาก็
ประคองบุโก้ขึ้นมานี่แน่เนาะ
เอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็สีได้ฟ้าสนิทก่อนทุกคนเลยก่อนอื่นก็ขอขอบคุณกับเจอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้นะ
อย่าไป อย่าพากันลงเลยเด้อเบิ้งนี่นะ
พอกันในคลิปต่อไปทุกคน
เตอร์โฮยนะ
สบายดี
อย่าลงเด้อเทิงนี้นะจิ